จับเอาช่วยกันจับ
เฮ้ยยังไม่เห็นมันเลยเซียนยังไม่เห็นเนื้อไก่เลย
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่นะ
เซียนต้องยกอย่างนี้
เฮ้ยดูมัน
เดียวอ่ะ
เฮ้ย ผู้ใหญ่100เด็ก50ถึงแล้วสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์ค <laughs> เอาป่ะ อันนี้เราขอต้อนรับสู่สวนสัตว์แล้วศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คอยุธยา
ไป
ไป ตรงนี้นี่มีหงส์ด้วย หงส์ แล้วก็ทางขึ้นไปดูยีราฟเดี๋ยวเราไปดูยีราฟกัน น้องซินตัวอะไรลูก ตัวอะไร ยีราฟ ยีราฟอุ้ยมันมาแล้วนั่นน่ะมันมาหาเซียนแล้วพี่เซียน มันมาหาของกินเนี่ย นี่ กินแล้วว่าเขาจะกินแครอท มันเป็นต้นไม้ที่มันกินได้มั้งลูก <laughs> มันกินเนื้อข้างในมันนะเนื้อข้างในมันอ่อนๆนะมันอร่อยมั้ง
อยากนั่งว่างอ่ะ
โอ้มีให้นั่งม้าด้วยนี่ กึบกึบกึบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ระเบียบพัก
<laughs> นี่ใครไม่เคยเห็นม้านอนมั่งเนี่ย มันนอนลงไปอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ไปถ่ายงั้นนะเห็นไข่ม้าเลย
นี่ดูสิม้ามันนอนหลับเนี่ย โอ้ยนอนอาบแดดด้วย อันนี้ดูอูฐดูมันหันตูดให้เรานะอูฐอ่ะ <laughs> ดูดิ
กินอะไรอยู่
แล้วมันกินอะไรอยู่รู้มันบอกว่าฉันกำลังพักผ่อน
ต้องตบมือจัง
ฉันกำลังพักผ่อนฉันไม่มีเวลามาให้เธอดู อันนั้นน่ะ ไออูฐอยู่นู่น นี่ม้าขยับแล้ว มันขยับแล้วลูกออกนอนต่อฉันกำลังสบาย
เดี๋ยวดูหางมันนะออยเดี๋ยวดูหางมัน หันมาหน่อยเร็ว
เฮ้ยมันเป็นอูฐนะไม่ใช่หมาไม่เรียกมัน
ไม่ใช่หมาใช่ไหม
อยากไปดูอะไรอีกไปลูก
เนี่ยจิงโจ้
ไปดูจิงโจ้กันไหมลูก
ไป
ไปเนี่ยมันเป็นสีเผือกด้วย
กระต่ายเนี่ย
จิงโจ้ จิงโจ้ตัวเล็ก มันเป็นจิงโจ้แคะเผือก อ่ะป้าจะให้เม็ดแตงโมลิงแล้วนะอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูมัน โอ้ย เฮ้ยดูมันแย่งกันนะเต็มเลยนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวดูนะ
เอ้ยมันไม่มี อันนี้ อุ้ยดูมันทำหน้าโยกเหมือน กึกกึกดูมันงงงง ยกหยุยยกหยุย เอออ่ะไปดูตรงอื่นตา ตัวนี้หลับยังอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันกำลังพักผ่อนเขาบอก แบะแบะ เออแบะแบะ
กระโดดไหม
โอ้ย
เอาดิ ยงยง
โอ้ย
ยงยง
โอ้ยติดแล้ว ติดแล้ว
อย่าโดนอย่าโดน
โอ้หมดแล้ว เออ เดี๋ยวพี่เซียนจะให้อาหารจระเข้แล้ว
ซินมากับป๊านี่ซินมานี่
ปั๊บซิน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  ซิน โอ้ยกี่ตัวแล้วนั่น โอ้ยดูมันแย่งกันกิน ช่วยกันจับช่วยกันจับ
ยังไม่เห็นมันเลยเซียนยังไม่
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่นะ
เซียนต้องยกอย่างนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยวนไปเวียนมาจระเข้เวียนหัวมันเปล่า เอ้ย อุ้ยตาตกใจอุ้ย อุ้ยตกใจเลยอะ สวยไหม โอ้ยโอ้ยน่ะเขย่าเขย่าอุ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว โอ้เขาเดินมาโชว์ตัวนี้เห็นไหม
เวลาเขาเดินมาโชว์ตัว
น่ะ
เขาเดินเหมือนนางแบบเลยอ่ะ
โอ้ยเดินเหมือนนางแบบ นางแบบนกยูงใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นตูดแล้ว อ่ะไปแล้วไปดูฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆเลยไหนอยู่ไหน
ตัวเดียว
นั่นน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะมีตัวเดียวเปล่า ถ้ามันอยู่ในน้ำอ่ะ นั่นไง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  เหมือนจะมีสองตัวนะ มันแช่น้ำอยู่มันร้อนมันลูกมันอุ้ย มันพ่นน้ำเปล่าลูก แบบเราไปดูสัตว์อื่น
เนี่ย
หนูแคระ มันคือหนูแคระ
หนูอยากหรือเปล่า
นี่เราก็เดินมาสักพักแล้วก็เริ่มหิวแล้วใช่ไหม นี่เราก็พักกินไอติมก่อนงาบ <laughs> งาบ กินไอติม
หาสีหน้ากล้องเลย
อันนี้พี่เซียนก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก อ่ะพี่เซียนกินก๋วยเตี๋ยวหมูงอยโอ้โหกัดไม่ออก <laughs> อันนี้ป๊าป๊าก็ไปซื้อลูกชิ้นปิ้งมา นี่ของกินในนี้เพียบเลยนะนี่ ก็จะมีมุมอาหารร้านอาหารให้เราได้มานั่งกินกัน
เม็ดใหญ่นะดูดิ
โอ้ลูกใหญ่เม็ดใหญ่ อาหารไม่แพงนะเนี่ยไอติมน้องซีนกินถ้วยละ20ของพี่เซนเท่าไหร่
50
ของพี่เซนก็เตี๋ยว50 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะคะ นี่ลูกชิ้นไม้ละ10 บาท แงบ เดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรา
นี่ไง
ไปเดินเที่ยวกันต่อโอเค อ่ะพี่เซนจะถ่ายคู่กับงูอ่ะเลือกงูแล้ว
ท้องแบบสองคนคู่กันเลยไม่ได้เหรอ
อ่ะต้องคลองพี่เจนดูก่อน
อุ้ย
เฮ้ย ป๊าป๊าดิกลัวแต่ลูกก็อยากถ่ายพี่เจนมานั่งข้างพี่เจนเร็ว
ท้องคู่เลยได้ไหม ไม่เสียวว่า
มองกล้องนะคะ
พี่เจน
1 2 3
ขยืยไหม นิ่มไหมลูกมันนุ่มไหม มันนุ่มไหม
เหมือนเข็มขัดอ่ะ
หนักหนัก
มันเหมือนหนัง
อ่ะเหมือนอะไรนะลูก
ไอ้พวกกระเป๋า
อ๋อมันเหมือนหนังหนังนุ่มไหมหนักไหม มันหนักไหมหนัก
มันหนัก
โอ้มันหนักอ๋อน้องตีนหนักอ่ะปะโอ้เก่งเดี๋ยวไปเอารูปอยู่ข้างหน้า มันวิ่งไล่จับกันลูก
ร้องใหญ่เลยร้องใหญ่
ร้องใหญ่ โอ้ยมันแย่งกันกิน <laughs> กินไม่ถูกเลย อุ้ยมันลายไปทั้งตัวเลยสิน <laughs> อุ้ย มันนึกว่ามีอะไรให้มันกิน โอ้ย
ขี้มูกมันเหรอ
และสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เซียนกับน้องซินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ